ดูดวงคนเกิดปีวอก ลิงรวยเงินล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงแรงชะตาปัง ลิงรวย เงินทองไหลมาเทมา ประสบความสำเร็จ จะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินล้านถามหาวิ่งเข้ามาปะทะ เจอเรื่องราวต่างๆก็มาเยอะแยะมากมายปีลิงในปีนี้ บอกได้เลยว่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง ธุรกิจการงานการเงินจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะทำอะไรแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภ เรื่องราวต่างๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตา รื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่น โชคชะตาเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด นางฟ้าอำนวยพรอำนวยโชคให้แก่ท่าน ท่านจะได้รับทรัพย์สินเงินทอง บารมีวาสนาเข้ามา การตัดสินใจยังเด็ดขาด มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลง เป็นไปได้ด้วยดี ตัดสินใจยังเด็ดขาด ประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ดวงชะตาปังแรงเกิดขึ้น ทั้งดวงแรงทั้งดวงปัง จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา จะเกิดความเล่าร้อนร้อนแรง จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตร่ำรวย รวยรวยรวยขึ้นมาทันทีทันใด มุ่งตรงประหัตประหาร จัดแจงตามแบบแผนประเพณี และดวงจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ขอทำนายว่าโชคชะตาของท่าน จะมีข่าวดีเข้ามาทั้งปี เงินทองเข้ามาตลอด จับนับกันไม่ทัน นับดวงแรงดวงปัง เพราะฉะนั้นจัดแจงตามแบบแผนสไตล์ของลิงให้ดี รับแช่มชื่น สวัสดีครับ